สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อและตายสงขลาครับ เรามีความคืบหน้าคดีของซ้อปลามาดามลูกเนียง หรือว่านางสาวกมลวรรณ ปิ่นทองพันธ์ แม่ค้าออนไลน์และแชร์ทองเงินออมออนไลน์ ซึ่งวันนี้ซ้อปลาออกมาพูดทุกเรื่อง และมีคำตอบทุกประเด็นให้ฟังกันเลยครับ ทั้งเรื่องที่ร้องว่าถูกตำรวจรีดเงิน 5 ล้านบาทแลกกับการปล่อยตัวหลังการเข้าค้นที่บ้านพัก และเรื่องเงินออมแชร์ทองที่ถูกผู้เสียหายกว่า 200 คนครับเข้าแจ้งความว่าซ้อปลาอมเงินกว่า 60 ล้านบาทนะครับ พร้อมยืนยันว่าไม่หนีแน่นอนครับ เราไปกันที่สำนักงานตำรวจภูธรภาค 9 ครับที่ตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับนายศิระเจนจากะ ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนนะครับ ได้นัดทุกฝ่ายเข้าพบกับพลตำรวจตรีนิตินัยหลังยานายรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 นะครับทั้งซ้อปลาและกลุ่มผู้เสียหายจากการร่วมวงแชร์ เงินออมแชร์ทองกับซ้อปลาอะไรพวกนี้แหละครับ เรียกว่ามาเปิดอกคุยกันเลยครับว่าจะเอายังไงจะจบกันแบบไหนครับ ทั้งคดีถูกรีดเงิน 5 ล้านและคดีแชร์ 60 ล้าน ที่มีผู้เสียหายแจ้งความนะครับ ไม่ต้องชมหนังตัวอย่างเลยครับ ให้เสียเวลาไปฟังซ้อปลาคนต้นเรื่องเปิดอกคุยกันเลยครับ
ค่ะก็ ที่หนูได้เป็นผู้เสียหายนะคะก็ถ้าหนูไม่ผิดก็ว่ากันไปก็ต้องสู้นะคะท่านค่ะแล้วก็เรื่องแชร์หนูก็พร้อมที่จะรับผิดชอบนะในทุกๆเรื่องส่วนพี่เขาที่เป็นทนายอ่ะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องแชร์นะคะนี่เกี่ยวกับคดีรีดไถเงิน5 ล้านค่ะส่วนเรื่องคดีแชร์แล้วก็เงินออมหนูยอมรับผิดชอบหมดแต่ว่าขอเวลาหนูสักนิดให้หนูได้หาทนายแล้วก็มาสู้มาว่ากันแต่หนูพร้อมรับผิดชอบทั้งหมดเลยค่ะท่าน
ไม่หนี
ไม่หนีหนูไม่เคยคิดจะหนีเลยหนูมาให้ปากคำอยู่ที่ สืบสวนจังหวัดค่ะที่ ค่ะ
ครับ
ไม่เคยหนีเลย
ยอมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ค่ะหนูยอมค่ะ
นะ
ยอมเข้าสู่กระบวนการของกฎหมายถ้าหนูผิดก็ว่าไปตามผิดแต่หนูไม่หนีค่ะเรื่องนี้ ค่ะ
ครับแล้วเรื่องที่สื่อมวลชนที่มีการออกข่าวว่า
ใช่ค่ะ
เราแต่งเรื่องใส่ร้ายตำรวจอ่ะ
ใช่ค่ะ
เรายอมรับไหมเราเคยพูดยอมรับบ้างไหม
หนูไม่เคยยอมรับหนูไม่เคยใส่ร้ายตำรวจค่ะ ค่ะเรื่องไหนจริงหนูก็ว่าจริงค่ะเรื่องไหนถ้าหนูผิดก็ว่าไปตามผิดเลยค่ะหนูยอมรับทุกเรื่อง
วันนี้ถ้าสมมติอยากให้ทาง ตอนนี้เรามาถึงระดับผู้บัญชาการระดับสูงสุดของภาค 9แล้ว
ครับ
นะอยากให้ท่านดูแลตรงไหนเดี๋ยวเราคุยกันนะ
แต่ว่าหนูขอสักนิดนะคะท่านเพราะว่า หนูรู้สึกว่าหนูจะถูกคุกคามมากเกินไปค่ะค่ะในหลายเรื่องมีการขู่กันอะไรด้วย
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก็คุยกับท่านผู้ใหญ่นะวันนี้ตามที่เราต้องการว่าขอคุยกับสูงสุดของภาค
ค่ะ
9ละเราวันนี้
ครับท่าน
ได้มาคุยกันแล้ว
ครับท่าน
นะ
ครับ
น้องถูกขู่ยังไงบ้างคะ เรื่องคุกคามอะค่ะอย่างเช่น
ก็หลายเรื่องอะค่ะ
นะ
แล้วก็เรื่องคลิปเสียงอะค่ะน้องคลิปเสียงเนี่ยน้องเป็นคนอัดเลยหรือว่ามันมายังไง
เดี๋ยว
ค่ะเดี๋ยวขอ
คะ
ไม่พูดดีกว่านะคะเดี๋ยวมีผลเสียต่อรูปคดีค่ะพี่
เดี๋ยวเราคิดว่าพิจารณาเนี่ยตรงนี้มันไม่ถึงชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวเราปาเดี๋ยวอาจจะต้องไปสิ่งที่ผมต้องพาไปอีก
เรื่อง เรื่องคลิปเสียงใช่ไหมคลิปเสียงที่ตำรวจเอามาเปิดอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวผมตอบแทนให้นะครับเรื่องคลิปเสียงที่ตำรวจเอามาเปิดนะครับก็ ตำรวจบอกว่า5 นาทีนะครับแต่ที่ตำรวจเอามาเปิดกี่นาทีพี่ๆนักข่าวก็ดูเอาเองนะครับตรงนั้น นะครับแค่นั้นแหละพี่ คือ ผมจะไม่พูดจูงใจให้นักข่าวเนี่ยนะครับเชื่อในรูปคดีของผมแต่ผมจะให้ข้อเท็จจริงไปนะครับเล่าข้อเท็จจริงให้ฟังแค่นั้นเองและให้ทุกคนไปวิเคราะห์กันเอาเองนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับผมไม่รู้หรอกว่าเรื่องราวจริงๆมันเป็นมายังไงแต่ว่าจากการทำคดีเราดูจากพยานหลักฐานนะครับและการทำงานของคณะกรรมการสิทธิ์ของเรา ก็คือเป็นการทำงานก็คือมีการตรวจสอบกลั่นกรองหลายหลายชั้นหลายคณะนะครับไม่ใช่คณะเดียวไม่ใช่คนเดียวนะครับเราทำงานกันเป็นทีมนะครับ
ก็สรุปว่า
นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ซ้อปลาออกมาพูดหลังจากที่มีปัญหาย้ำชัดไม่หนีจ่ายแน่แต่ขอเวลาหน่อยรวมทั้งสู้ไม่ถอยพร้อมเดินหน้าชนเรื่องที่ถูกรีดเงิน5 ล้านบาทครับจำชื่อไว้นะครับซ้อปลามาดามลูกเนียงเธอคนนี้ไม่ธรรมดาครับ